ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้พบปัญหาใน Harrier นะครับ Harrier RX 300 นะครับ รถมีปัญหานะครับ ทางท่านผู้ใช้รถแจ้งว่าเวลาเลี้ยวนะครับ พวงมาลัยมีเสียงดังหอน นะครับ แล้วก็แก้ไขเบื้องต้นมาแล้วนะครับ โดยการเติมน้ำมัน power นะครับ สาเหตุเพราะว่าน้ำมัน power รั่วนะครับ แล้วก็ตัว rack and pinion นะครับ บูทหลวม ลูกหมากหลวม นะครับ ก็แจ้งท่านผู้ใช้รถนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถ overhaul เปลี่ยนชุดซ่อมได้ ในกรณีที่ผู้ใช้รถต้องการจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถทำการ overhaul ได้นะครับ หรือหาเป็น rack เชียงกงมือ 2 ก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นอะไหล่ OEM นะครับ ที่ทำมาทดแทนของ เดิม standard นะครับ ก็จะราคาจะถูกกว่า ช่างดลทำการแจ้งท่านผู้ใช้รถนะครับ ก็ท่านผู้ใช้รถเป็นผู้ตัดสินใจเลือกเป็นอะไหล่ OEM นะครับ ซึ่งก็มีรับประกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านที่พบปัญหานะครับ ช่วงล่างมีเสียงดัง เวลาเลี้ยวมีเสียงดังนะครับ หัวใจสำคัญเลยฮะในการดูแลระบบ rack and pinion แบบนี้นะครับ คือการเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ น้ำมัน power นะครับ ในส่วนของการดูแลระบบ rack and pinion นะฮะ ควรจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 20,000 กิโล นะครับสำคัญมากๆนะครับ ก็ฝากท่านผู้ใช้รถไปด้วย 20,000 กิโลหรือ 1 ปี น้ำมัน power ใช้จำนวนน้อยมากครับ ไม่เยอะราคาไม่สูงนะครับ ถ้าท่านปล่อยทิ้งไว้จนตัว rack and pinion นะครับ น้ำมันเป็นขี้โคลนนะครับ ระบบการทำงานก็จะทำงานหนัก นะครับ แล้วก็พวกขี้โคลนพวกนี้ก็จะไป ทำมันปฏิกิริยากับซีลทำให้ซีลแข็งตัว เสื่อมสภาพเร็ว แล้วก็ทำให้ rack รั่ว น้ำมัน power รั่ว น้ำมัน power ขาด จึงเป็นสาเหตุให้ตัวแกน pinion นะเป็นรอย คราวนี้พอแกน pinion เป็นรอยครับ ท่านเปลี่ยนซีลตัวใหม่ ก็ไม่จบครับ ก็ยังมีเส้นมีรอยทำให้เกิดรอยรั่วนะครับ เพราะนั้นทำได้หลายวิธีนะครับ อย่างที่ช่างดลแนะนำไป 1 ซ่อม 2 เปลี่ยนมือ2นะครับ 3 เปลี่ยนเป็นอะไหล่ OEM แบบนี้ หรือสุดท้ายเลยก็คือเบิกเป็นอะไหล่แท้ ซึ่งราคาสูงมาก ก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ใช้รถนะครับ ก็เลือกเอาตามความพร้อมนะครับของท่านผู้ใช้รถ แต่สำคัญที่สุดคือการดูแลครับ หัวใจสำคัญของการดูแลรถยนต์ rack and pinion ในรุ่นที่ยังไม่ได้เป็น rack ไฟฟ้านะครับ ควรจะเปลี่ยนน้ำมัน power ทุกๆ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย 52 ซ่อมจบหมดปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการนะครับ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car ถามตอบปัญหารถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง แก๊สรถยนต์ LPG NGV รถของท่านมีปัญหาแม้กระทั่งช่วงล่างหรือ rack and pinion แบบนี้หรือเกียร์ automatic รถของท่านมีปัญหาเตรียมคำถามไว้เยอะครับ พบกันวันพฤหัสเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ และทุกวันเสาร์ครับ ทางสถานีวิทยุ FM 105 รายการ Master Car นะครับ ติดตามได้เวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ เตรียมคำถามและปัญหารถยนต์ของท่านไว้เยอะๆครับ ใกล้ที่ไหนซ่อมที่นั่น มีปัญหารถยนต์ปรึกษาช่างดล Master Car แล้วพบกันนะครับ